อุ้ยเนื้อยังฉ่ำเฮ้ยทำไมไฟมาใส่น้ำมันก๊าซป่ะจ๊ะ
ไม่ใส่ครับ
อ๋อไม่ได้ใส่เฮ้ยอัสสลามุอะลัยกุมชาวซานองฮาลองชิวกับพวกเราอีกครั้งในบริบทที่มันแตกต่างไปตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านโคบังฮาลาลเว้ยถามบังว่าที่นี่อะไรเด็ดยืนคุยกับบังเขาครึ่งชั่วโมงเลย กูถามว่าซุกี้เด็ดไหมบังบอกอ๋อซุกี้พันท้าย
แมคโคร
แมคโครแต่ก็ผัดปูเด็ดเขาก็ถนัดเรื่องเกี่ยวกับผัดกลิ่นควันกลิ่นกระทะอะไรเงี้ยนะ
ก็จะประมาณนั้นบาง
อ๋อถามว่าอะไรเด็ดเขาบอกกะเพรากะเพราเด็ดเป็นไงวะงั้นเดี๋ยวเป็นข้าวผัดปูแล้วก็กะเพรา
ได้เลยครับ
ได้ดูเหมือนมั่นใจ ได้ตาเหลือก ร้านเลยนะโกบังข้าวผัดปูสาขา
ใช่
5เว้ยอยู่ตรงข้ามกับซอยอันฮูดาเลยแล้วซอยอันฮูดาป้าอยู่ในดงกล้วยเฮ็ดไอ้ ก็คือสาขา 5 เนี่ยมีที่ดีหนองจอกที่เดียว
ไม่
สาขา 5 มี 8 ที่เหรอวะ ที่ชวนบังเฮดมาก็เพราะเห็นคนน่ะนั่งตลอดเดี๋ยวลุกเดี๋ยวไปเดี๋ยวลุกเดี๋ยวไปเงี้ยก๋วยเตี๋ยวคั่วมีไหม
ต้องถามเขาผมไม่รู้จักครับ
บังเป็นใครวะ
ผมรู้จักครับบาง
โอเคได้อ่ะงั้นเดี๋ยวข้าวผัดปูก่อนเลยแล้วก็กะเพราที่มันเด็ดอะเพราะว่ามันเรื่องเกี่ยวกับกระทะเกี่ยวกับความหอมอะไรพวกเนี้ยฟุ้งไหมกูไม่ได้ทาเต่าอีก
โอเค คุณ
อ่ะเปิดตอมรับรสด้วยน้ำส้มบ้านไร่น้ำส้มแท้คัดเกรดกำลังจะก้าวสู่ขวดที่15 ล้านกำลังผลิตเขา happy มากเลยใครสนใจแบบเอาไปบ้านทำบุญตัดสุนัตโกนผมไฟอะไรเงี้ยไปเลี้ยงแขกเรือหรือว่าไปเป็นเจ้าภาพทำบุญตามมูลนิธิอะไรเงี้ยกินทีไรจี๊ดทุกทีเลยนี่คือเนื้อคลุกกลิ่นซอสเดี๋ยวลองท้องก่อนเลยท้องจะไม่กรุ่นแล้วเนี่ยเหมาะสำหรับไปแคมป์ไปอะไรพวกเนี้ยเหมาะเลยนะมันแห้งๆใส่ไปในมาม่าผมเคยลองนะใส่ไปในมาม่าเนื้อไม่จะคลายตัวเว้ยเฮ้ยมัน happy ว่ะเป็น best seller ของอาณาจักรสินธรจริงๆอาณาจักรเขาอ่ะมันมีอะไรอีกหลายๆอย่างเลยนะเราเข้าไปดูที่เพจสินธรสเต็กเฮาส์ได้เลยนะจ๊ะและอันนี้เป็น best seller ของเขาสโลแกนของเขาคือน้ำทุกคำชำทุกชิ้นต้องสินธร บังขับรถอะไรกระบะแต่งปะเนี่ย
เปล่าครับ
เอ้ยบังเหมือนเล่นโช้คเปลี่ยนช่วงล่างอะไรเนี่ยผมแนะนำเลยนะ High End Auto Off Road ก็เดี๋ยวไปเปลี่ยนยางได้เลยมุสลิมเราด้วย High End Off Road ทุกอย่างเลยเกี่ยวกับช่วงล่างยางแม็กอะไรพวกเนี้ยบังไปได้เลยนะจ๊ะกูว่ากูได้กินก๋วยเตี๋ยวได้เฮียสั่งข้าวผัดปูไปกูดูงงๆบัง
อัสลามไม่ได้เข้ากิน
โอ้ย แนะนำเลยนะถ้ามีลูกมีหลานนะอัสลามเมดิคอลเดี๋ยวไปได้เลยช่วงเดือนเนี่ย
มี ฟรี
ไม่ฟรีดิ ช่วงปิดเทอมเนี่ยมีโปรโมชั่นขอบคุณมากครับที่เขาจำได้เว้ยอัสลามเมดิคอลคลินิก
ได้มาได้
อ๋อไอเฮดอยู่ข้างเรียบวารีซอย2เฮ้ยกลิ่นแม่งมาว่ะหอมเนยหอมเหมือนข้าวผัดปูเมืองทองอ่ะเคยกินอร่อยเด้อตอนนั้นอ่ะที่มึงกินอ่ะ
ไม่เคยกิน ที่ไหน
มึงกินข้าวผัดปูเมืองทองตื่นเช้า
คือข้าวมันปูมันนองอยู่ที่ไหน
กูหยอกหยอกเป็นมุกเป็นมุก พอเวลาเย็นๆแล้วเป็นแบบนี้
ข้าวผัดปูเมืองทอง
ข้าวผัดปูเมืองทองเป็นของซีแยเรากินไม่ได้อยู่แล้วไง
แล้วก็
ก็หยอกแล้วถ้าเกิดมึงเคิร์มเงี้ยพอครูบอกเฮ้ยเหมือนที่มึงเคยกินข้าวผัดปูเมืองทองเออใช่อร่อยนะแต่ไงวะมึงกินเงี้ยของไม่ฮาลาลเนี่ยมุกมันจะเป็นแบบเนี้ยแล้วมึงไม่ตื่นเพิ่งตื่นอ่ะ
อะไรวะ
มึงเพิ่งตื่นไอ้เฮ้ย จริงๆมันต้องอย่างนี้มึงก็ต้องบอกว่าเอออร่อยวันนี้หอมเนยกระเทียมแม่งโคตรหอมเลยอะไรเงี้ยแล้วกูก็จะบอกว่าเฮ้ยนี่มันเอ้ยของซีเอ็มมึงกินได้ไงวะอะไรวะเนี่ยเฮ้ยอะไรวะเงี้ย
แล้วมันมีจริงไหมขาปูเมืองทองอ่ะ
มีขออนุญาตนะครับ
อันนี้คือกะเพราเนื้อครับ
อ๋อกะเพราเนื้อกะเพราเนื้อเขาจะแห้งๆหน่อยเว้ยโอ้ยไฟมาว่ะเฮ็ด
ไฟลุกเหมือนร้านเหมือนบางหวังเหมือนหมอหวังเลย
ไฟมา นี่โอ้ยเนื้อยังฉ่ำเฮ้ยทำไมไฟมาใส่น้ำมันก๊าซป่ะจ๊ะ
ไม่ใส่ครับ
อ๋อไม่ได้ใส่เฮ้ย
ของบ้านของเราเนื้อสันในนะพาง
โอ้โห โอ้สั่งในเฮ้ย
โอเค
โอ้กลิ่นมาเลยอะแห้งๆนะเป็นสูตรแห้งๆเหมือนกุ๊กที่มาเฮ้ยไฟไม่หยุดเลยนะไฟไม่หยุดเลยอะกระทะมันรั่วป่ะจ๊ะ ไม่ได้รั่วนะโอ้โหนี่เขาจะพอดีพอดีให้มันนุ่มอันนี้ใส่พริกยังจ๊ะ
ยังครับ
อ๋อนี่สูตรยังไม่ใส่พริกให้เนื้อมันไอ้นี่ไปก่อน
อ๋อเป็นสูตรใหม่ แต่คั่วเนื้อก่อน
ของเรา
เออโตบอกว่ามึงอย่าพูดเยอะนี่แต่เอาให้กะเพราก่อนเว้ย
กะเพรา
เออแปลกนะแต่พริกทีหลัง
พริก ยังอ๋อนี่ไงนี่
ของเราไม่ต้องปรุงเลย
อ๋อนี่ไม่ต้องปรุงนี่
อ๋อเขามีน้ำไม่นี่อยู่แล้ว
อ๋อเขามี
มีน้ำซอส
น้ำซอสของเขาซอสบอกไม่ได้นะ
น้ำซอสอยู่แล้ว
ใช่
นี่
แต่หาซื้อได้ที่แมคโคร
หาซื้อได้ที่แมคโครหน้ามึงดิเฮ็ดไอ้
โอ้ยหอมนะหอมนะ
เฮ้ยกินมาเฮ้ยหอมมาก
อ่าโอเค
นี่เนื้อสันนี่อยาก
อืม
นี่ โอ้เชง
อุ้ยหอมหอมหอม
ไอ้เฮ็ดนี่ไข่หมึกเว้ยอันนี้ไข่หมึกจำอะไรจ๊ะ
ใช่กะเพราไข่
กะเพราไง
กะเพราไฟจะแรงไข่หมึกมันจะมีไฟขึ้นมาไม่รู้มีทุกอันเลยนะเพราะใส่น้ำมันก๊าซอ่ะ ต้องบอกมีตลกนี่ไงเห็นไหม
ไปเลยไฟขึ้นไฟขึ้น
ไฟมันจะขึ้นตลอดอ๋อไฟข้างล่างมันแรงไอ้เฮ็ด
อืม
นี่ไงเห็นไหมมันจะมาเลียไงมันจะมาเลียว่าทำไมมันถึงได้หอมเออ
เป็นมาเรียมันจะหอมกระทะเรามันไหม้กลิ่นกระทะมันออก
หอมกระทะเออนี่ เลียนี่ นี่เลียนี่ โอ้ยนี่ โอ้ยสีเขามันจะเข้มข้นคล้ายๆกันนะ
อืม
ใช่เดี๋ยวเราลองชิมรสชาติ
ไฮไลท์ก็คือข้าวผัดปูของเขา อ๋อข้าวผัดปูที่จริงมันจะต้องใส่ไข่ไปก่อนนะเว้ยเฮ็ดเขาใส่ไข่ให้มันสุกไปก่อนแล้วก็ค่อยเอาข้าวผัด
อืม ใส่ให้แห้ง
อ๋อ ไข่ต้องแห้งเว้ย เนี่ยนี่เอา นี่ อ๋อควันมันดูดไงมันเลยไม่ค่อยออกมา
ค่อยมันดูด
เออ มันจะหอมๆหน่อยหยุดไม่ได้เลยนะอันนี้ปูไทยป่ะจ๊ะ
ใช่วันนี้เพอเราได้ปูมาชิ้นเล็กนะบัง
อ๋อ
อ๋อ
ปกติมันจะใหญ่กว่านี้มันแล้วแต่วัน
แล้วแต่วัน
มันแล้วแต่วัน
กินมาแล้วอ่ะโหอย่างเยอะเลยอ่ะอันนี้จานเท่าไหร่จ๊ะเนี่ย
60 บาท
60 บาท
อุ้ย
คุณว่าจานโต๊ะจีนไอ้เฮ็ดอย่างเยอะแล้วกินกระทะไหม้มาเลยกินกระทะไหม้มาเลย
ฟุ้งเลยกิน
อืม ฮะ
เออ
กินกระทะไหม้มาเลยมันไหม้จริงๆเว้ยเฮ็ดนั้น <laughs> นี่อันนี้เป็นกะเพราเนื้อสันเขาบอกว่าใช้ซอสเจียวเป็นพริกแห้งด้วยเออ น้ำซอสอ่ะมันรู้สึกไม่เหมือนกะเพราแปลกๆเลยกินมันพริกแห้งแล้วมั้ง น้ำซอสเขามันจะเผ็ดที่ปลายลิ้นอ่ะไข่ปลาหมึก เฮ้ยไข่ปลาหมึกแม่งโดดเด่นไวเฮ็ด ลองเอาช้อนจิ้มแล้วเอาเข้าปากมาเด็กมันรู้สึกได้เลย มันโดดเด่นเดี๋ยวมาชิมข้าวผัดปูเขานิดนึงดีกว่าบีบมะนาวหน่อยแล้วชิมแบบเปล่าๆก่อน เขาบอกน้ำซอสเขามันคงที่ หอมกระทะเลยเฮ้ยแล้วปูแบบจ๋าๆเลยอ่ะ กินปูขึ้นมา เนื้อปูอยู่ทุกอนูเว้ยจริงกับน้ำจิ้มซีฟู้ดดูที่ตักเปล่า เฮ้ยอันนี้ผมว่า recommend ว่ะมันมีความเป็นเอกลักษณ์อะเอกลักษณ์แต่ข้าวผัดปูโดดเด่นที่สุดละเนื้อตุ๋นมันเหมือนกับว่าไปอบซอสไปอะไรของมันแหละแล้วก็มาผัดกับซอสอีกทีนึงมันก็เลยเข้มข้นมันรู้สึกได้ใช่ปะมีรสชาติหน่อยโอเคประมาณนี้เว้ยเป็นอีกร้านหนึ่งเป็นร้านลับเว้ยร้านโกบังสาขา 5ลองมาชิมได้ผมว่าเด็ด
อันนี้ให้กี่เซต
ผมให้ประมาณ4 ครึ่งเต็ม5ซื้อ แต่อันเนี้ยผมให้5ซื้ออันเอาไปก่อนเลย5ซื้อ แต่ภาพรวมผมให้ 4.5 ซื้อ มึงก็เล่นเกินไอ้เฮ็ดอี